บ่เปียกดอกลูกเร็ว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 หัวขาวหัวขาวขึ้นก้อนสีขาวนั่นขึ้นขึ้นขึ้นขนฟ้าขนฟ้า
เอาเอาคนฟ้าขึ้นก่อนลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุยนะคะ วันนี้เป็นเวทีลานเบียร์นะคะ เป็นเวทีกลางอีกแล้วนะคะ
มาซิมมาซิม
ทีมงานจาก
มาส่งซีอ้อยดักดิเกินมา
เอออุ้ยแม่คือซุ่มไก่แท้
ได้อะไรกิน
กินข้าวปุ้นปลาแจ๋วค่ะ <laughs> ไม่ได้ปลาไก่เป๋เลยคนที่เดียวกินอ้เอ้ยอุ่นไหนแล้วไปน้ำเด้อน้ำเด้อนั่น
อยากเลยเนาะฮะก็โตกับลูก
ข้าวปุ้นเบิร์ดเลยซื้อมานี่แล้วห่อให้อุ่นแล้วตำหูแซ่บแซ่บ
อันนั้นร้านนั้นปักไต่ยวนปั๊มจีบแถวบ้านเฮาเพิ่นฝากมาเพิ่นว่าให้เอื้อยนี่ล่ะกินบ่ได้ก็เลยมาฝากเพิ่นมาฝากแพรวพราว
วาอยุได้มาแต่ใส่กำลังถามหมูอยู่นี่
อยากเลยเนาะ
อืม
กรุงเทพเมฆมาก
เอา
แม่ทานไข่แม่กินได้อยู่บ่ทานไข่อ่ะ
กินซะนูดมีหกอันย่านนุดบ่อิ่ม
แม่เขา
แต่ละซะซะกินสิบสองอันผุนซะลาเปา
รุ่นกินได้สองข้อหนึ่งบ่
เออหาบาท
เต็มที่
เบิดไปแล้วสองอย่าง
แม่มันบ่แซ่บพี่หลีมันบ่แซ่บพี่หลี
นี่ว่าเนี่ยบ่แซ่บได้เดียวนี่
บ่ผ่านบ่ผ่านคิวซีเลย
ไอ้แล้วคือหน้าดำคือหมึกคือจังไปเกี่ยวเขามาแถ
เงยหน้าแน่แม่สัมผัสน่ะลูก
หน้ามึงคือว่ามันไปเกี่ยวเขามาแถอีกีบ
ก้มหน้าก้มตา กับมันไปรับงานเกี่ยวเขามามา
แม่แม่เงินเงินบ่พอใส่
ไปรับงานเกี่ยวเขา
ตอนแล้ว
เอาไปเกี่ยวเขาซอยแฟนไงเพียงเขาซอยแฟนแม่
อุ้ยฮอตซี่กินอะไรหรอ
อยากมาไกลเนี่ยบอกไป
วนใจ
เอาสิย่างไปพี่แม่
สัวคนสัวเด้อนี่เมื่อคืนสิต้มมะม่าใส่กล้วยให้กูกิน
กระชาบแล้ว
อุ้ย
ย่านพ่อยุทห้องเนาะย่านแม่พ่อยุทห้อง
เอาฝนลิ้นล่ะ
อ๋อกะสิย่างมาให้อมคักอมแน่โว้ย
ฝนลิ้นล่ะ
มาชายซุ่มใส่เอาหน้าผากนี่เลยครับ
เอาคือเงยครับแข
ก็จะอย่าถ่ายมุมสูงถ่ายสาดขึ้นก็ได้เนาะ
โอ้สายศาสตร์ขึ้นบ่หายมุมสูงมันเป็นหยัง
เอ อจั่งซี้ บอนบ่ได้
เออลิ้นมาลิ้นมายกยกลิ้นมา
โอ๊ย
บ่ตกดอกลูก มันตกอยู่ไก่ซื้อมากันเลยผ่ามา
อะไร
อันตกเอาหัวเต้ยเนี่ยบังฝนให้ลูก
เออ มันดินแค่นั้นแหละมันไม่ตกหรอก
นี่เดี๋ยวแนวบังฝนสูนี่อยู่หัวบักเต้ยนี่
อย่าไปกลัวมัน
เออแบบ
คนน่ะ
ตกอยู่นะ มาจากนู่นน่ะ
เออ มันตกมาทาง มันตกมาทางพัทยาซื่อๆดอก
ดีค่ะ
รอดบ่ล่ะลูก
วันนี้น้องไม้ไม่ขึ้นเวทีนะคะแม่
ตรวจยังนั่น
ไข่วัดใหญ่ย่านหลาย
โอ้ย ให้มันเป็นแน่มิ่งอิหยังก็ได้สิได้จอยกินข้าวบ่แซ่บแน่
ขนาดไข่หามือยังบ่จอยด้วย
บ่ตกอันตกก็แล่นถอนตัวลูก
แล้วแล้ว
บักตา
ตีข้างตีแท้
บักบอดี กูไม่ได้ใส่สะโพกคืออีเคเด้อ
ดังแปะแบบนั้น
เวทีนะคะ อาจารย์แฮปปี้ เจ้าบ่ใส่ใจเฮ็ดงานเด้อมื้อคืนนี่ ใส่ใจเบิ่งผู้สาวเวทีข้างๆ ฝนตกแล้วพี่น้องฝนตกแล้วลงเบ็ดอีหลีเอาขึ้นรถเอาขึ้นรถบ่เปียกดอกบ่เปียกดอกบ่เปียกดอกลูกเร็ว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 บ่เปียกดอกลูกเร็ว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 หัวขาวหัวขาวขึ้นก้อนสีขาวนั่นขึ้นขึ้นขึ้นขนฟ้าขนฟ้า
อย่าเพิ่งห่วงน้ำยศ
เอาเอาคนกว้างขึ้นก่อนลูกนะ
ขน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 ฟ้าขนฟ้า
ฝนจะเป็นตกว่าแม่นพา
แห้งแล้วแห้งแล้วแห้งแล้ว
เอาคนเพื่อนอะเดี๋ยวคุณตะวัน
แห้งบ่ได้เด้อพี่น้องคนแห้งแท้ๆเด้อนี่
โอ้ยจะตกไม่ยังแบบ
คนมาห้ามแล้วเก็บจ้ะ
เขาบอกกล่าวหมดท่านเลย
เก็บมาลูกแรงแล้วลูกแรงแล้วลูก คนแรงแล้ว ฝนแรงแล้ว
ครับผม โอ้ฝน
ไปไหนมาเมื่อคืน
ไป
ฮะ
สุขุมวิทมาครับ ฝนแข็งไหมเนี่ย
ยืงยางยืงยางบานพี่น้อง อุ้ยคุณเตอร์กระเป๋าคนสวย คุณเตอร์กระเป๋าคนสวย
นี่แม่เขาว่าจะเป่าแล้วฝนสิไปกูเจอว่าอีจานเขากระเทยเถาเป่าแล้วฝนมาแน่นอนเลย
ว่าได้เป่าค่ะ ฉันบอกแล้วขันตกกระแลนเก็บฉันว่า
ได้เลยสิ คนเลยมาเลย
มันตกทางพัทยาไงมันไหลมา
โอ้ยพัทยาแห้งๆ
พัทยาอยู่หนองปือแห้งเลย
ก็นั่นแหละ เอามันก็ไหลไม่เลยลูกละมันก็พันดีแล้วมันตกเดียวนี่มันกสิพานเข้าไป
ใช่ใช่ไหมแม่ ใช่ใช่ใช่
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมก็จะกินต่อ
การเอา
ปาดโอ้ไปไปปักตะไคร่
ได้ เอามา
ได้พูดสาดเลย
ฮอตจี้ให้ไม่ยุ่ยไปปักตะไคร่ที่ล่ะ
มันดูถูกเฮา มันเป็นบุคคลที่บ่ดี
เออ ให้บูมก็ได้แม่
คืออยู่จ้า
เป็นบามันบูดูถูกเฮา
บูมต้องไปปักตะไคร้แล้วแหละนี่จิเป็นแม่ยุ่ยติไอ้ว่าฮอตซี่ล่ะจะบริสุทธิ์ที่สุด
มักได้เบิดเพราะว่าบ่ทันได้แม่งยิงจักคน
ถูก เอาจังสี่ซะคุณจักที่บอกผู้ใดสิปักตะไคร้แล้วฝนบ่ตก
ปล่อย
นี่
ฝนมาตกแต่ว่าน้ำท่วมเลย
อุ้ย
ว่าสิเป็นปักตะไคร้อะซอยเหลือหมูอหย่างจะตูเจ้าของมันยังซอยเหลือบ่ได้อยู่ เห็นบ่
เอาบาปน้อง
ไอ้แค่ไหน
บรรยากาศฝนตกพี่น้อง
ฝนตกนะคะ
มาบ่ได้ครับ ว่าแล้วฝนสิตกมา
อย่าล่นเด้อ
พี่น้อง
พอดี พอดีเดี๋ยวเขามาอยู่ในเต็นท์ยัง
แขกไม่ได้รับเชิญมาแล้วจ้า
ตกเลยค่ะแล้วแต่
แต่งก่อนเหรอเด้อ
ไม่ยุ่ยตกเลยค่ะแล้วแต่ ตกเลยค่ะแล้วแต่ถ้าไม่ได้เล่นก็เช็ดหน้า
มันได้ลำลำต่อไป
แต่ว่าไม่ใช่ฝนไปอยู่น้ำเสียงอีสานหรอก
บัวไปกดตะไคร้หน่อย